ชาวไทยทั้งหลายกลับพบกับพวกเราอีกเช่นเคย คราวนี้เราโชคดีนะครับ เราจับหมาป่าได้ทั้งสองตัว
เราจับหมาป่าได้สองตัวนะคะ เราชื่อนางวันนิสา6 ขวบนะคะ
พรใส่9 ขวบ
พรใส่9 ขวบพี่หนูเองนะคะ นี่
เอา
พี่หนูเองนะคะพรใส
เอาละเดี๋ยวขอตัดไปแป๊บหนึ่ง
ขอตัดไปนะคะ
พอกลับบ้านแล้วกูจะเอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละเอาละเราจะเอาอะไรดีนะเลเวล 23 22อ๋อ
เราได้หมาป่านะคะ
กูจะเอาเรือ ได้หมาป่าตั้งสองตัวเนี่ย
เราได้หมาป่าสองตัวเลยนะคะ เป็นตัวสีดำนะคะ แล้วก็สีขาวนะคะ
ไอตัวนี้วูฟตัวนี้ไว้วูฟกับไว้
บุ๊บกับไบนะคะ ก็คือพี่ชายหนูตั้งชื่อแล้ว ก็คือทั้งสองแบบน่ารักมากเป็นคู่กันคู่จิ้น
เอาเหรอ แม่งขี่ได้เลยนี่เนี่ยดีมาก เดี๋ยวจะให้ดูบนฟาร์มหนังดีแค่ไหน จะให้ดู
คือแบบพี่หนูเก่งมาก
นี่ตบทีเดียวแตกเลยเหรอ นี่มึง damage โคตรแรงครับ
พี่หนูเก่งมาก
ถ้าใครได้เลเวล22แล้วไปจับมันมาเลยนะมันโคตรดีตัวนี้
แล้วคือแบบได้สองตัวเลยอ่ะ แบบได้สองตัวเลย
ตอนแรกกูไม่คิดจะได้สองตัวนะ แม่งได้สองตัวที่โคตรดี ไหน
แบบพี่ชายหนูแบบไม่คิดใฝ่ฝันเลยอ่ะว่าจะได้สองตัว
ตอนแรกกูนึกว่าจะเอาตัวเดียวนะ ตอนแรกว่าจะเอาสีขาวนะเนี่ยแม่งได้สองตัวเลยโคตรเฟี้ยว
ตอนแรก ได้สองตัวเลยแบบ พี่หนูโคตรเฟี้ยวอะค่ะ
ตบตบตบกูต้องการหนังมึงเอาหนังให้กูดูดีนี่
เอาหนังนะคะ
เฮ้ยดูดิ ดูฟาร์มหนังโคตรเยอะ
ไม่ฟังหนังไปถ่ายในบ่
เอาละเอาละเดี๋ยวเราค่อยเขียนชื่อนะครับ ตอนนี้ยังไม่เขียนชื่อก็แค่ตั้งไว้ก่อน วิ่งมาเลยเด้อ raptor สองตัวนี้เราก็ตั้งชื่อแล้วนะครับกลีเราตั้งชื่อว่าตัวหนึ่งหัวหน้า XO นะครับ XO Emerald
XO คือแบบ XO อ่ะ มันคือเหมือนเกมอันนั้นเลยอ่ะ
ใช่แล้วตั้งชื่อตามมันเหมือน raptor ตัวเดิม raptor ตัวเดิมนี่ไง
XO นะคะ
XO
อันนี้ก็
กับ
XO แล้วก็
อันนั้น XO อันนี้ยังไม่ได้ตั้ง
อุ๊ย อันนี้
อันนี้ Blue อันนี้ Lapis แล้วก็ Emerald ตัวสีเขียวด้านหลังอ่ะ
อ่ะ คือจะบอกว่าพี่ชายหนูเก่งมากจับแบบหมาป่าหรือว่าตัว
เลเวล
อเล็กอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
เลเวล21กูยังเคยจับ T-Rex มาแล้วเลเวล10เลเวล10กูยังเคยจับ T-Rex มาแล้วด้วยหนังกระติกนี่
อ๋อ คือแบบเราเป็นแบบน้องกันนะคะ หนูนะคะเป็นน้องของพี่พรใจนะคะ
จะ
พี่พรใจก็คือเป็นพี่ของหนูนะคะ แล้วก็มีน้องด้วย นะคะแล้วก็
น้องคนเล็กสุด
นะคะน้องคนเล็กสุด น้องคนเล็กสุดนะคะก็ชื่อว่าแอมไฮ นะคะแล้วก็หนูนะคะก็ชื่อว่าน้องสาวรักนะคะ6 ขวบตอนนี้น้องเท่าไหร่แล้ว
เลี้ยง
น้องตัวเล็กอะเท่าไหร่แล้ว
3 ขวบ
3 ขวบนะคะน้องตัวเล็กพี่หนูก็แบบว่า
นี่ตัวเมียเฮ้ยตัวเมีย
พี่หนู9 ขวบนะคะ ก็คือ
นี่ตัวผู้อู้ดีมาก
พี่พรใจใหญ่กว่า เพื่อนนะคะ
แต่ว่ายังมีคนอายุใหญ่กว่านี้อยู่ที่ช่องราชาตัวนะครับราชาตัวชื่อว่าบอนไซไอ้ชื่อว่านางไม้นั่นเองครับผมนี่ตัวนี้ ตัวผู้
ตัวผู
นี้ตัวเมียนี่ตัวเมียจะมีรองสอนด้านล่างนี่
้ อัน อุ้ยอันนี้ใช่ไหมตัวผู้ไหม
เคยผสมพันธุ์กันอะ
อันสีดำอ่ะ
ผสมพันธุ์ได้ไหมผสมพันธุ์ดิ
อุ้ย
ลองผสมพันธุ์ดิ
แบบ ตัวมันแบบอุ้ยทำไมปากมันแหลมจัง ปากมันแหลมจัง อุ้ยน้อง น่ารัก ไม่กัด
ผสมพันธุ์ดูสิ
น้องไม่กัดแต่ตอนคลิปที่แล้วอ่ะคือแบบมันไล่กัดนะ เนาะ
แต่มันไล่กัดกู
แต่ว่าเรามาแก้แค้นใหม่นะคะ แล้วเราก็ได้มา2 ตัวนะคะ เรามาแก้แค้นใหม่ คลิปที่แล้วนะคะก็คือโดนหมาไล่กัดนะคะหมาป่า สีน้ำตาลเนี่ยนะคะมันไล่กัดพวกเราแต่ว่าตอนในคลิปนั้นอ่ะสีขาวมันไม่ไล่แล้วนะ
ต
มีแต่
อนแรกไอ้สีขาวมันไล่ตื้อกูอยู่แล้วไอ้ตัวนี้มันตกลงด้านล่างแล้วมันพอกูจับมือหลับพอกูเอามือหลับตัวแม่งมาไล่แดกกูอีกมึงจะเอาอะไรกันนักหนา
แบบเพื่อนมันแบบว่าห่วงอ่ะ เพื่อนมันแบบห่วงนะคะ
มันไม่ได้หวงหรอกมันคิดจะฆ่ากูให้ตาย
<laughs> อุ้ย อันนี้
เอาละครับนี่หมาป่า
ถ้า อัน ให้ ไป
ตัวอักษรนี้ชื่อว่าวูฟหรือเปล่า
ดูบ้านดิ
ในบ้านยังไม่ได้ต่อเติมนะครับ อุปกรณ์เหล็กอะไรยังไม่ได้ใช้
แต่ว่า
แต่ตอนนี้
โชว์หน่อยสิโชว์
กูต้องการอุปกรณ์เหล็ก เดี๋ยวกูต้องการขยายพื้นที่
อ่า
ต้องการพื้นที่เพิ่ม แค่ต้องการพื้นที่เพิ่ม พื้นที่เพิ่ม
ก็คือพี่ชายจะสร้างบ้านใหม่นะคะ
ไม่กูจะ ไม่จะต้องการพื้นที่เพิ่มพื้นที่มันไม่พอ
ใช่ค่ะเพราะว่าจะเลี้ยงหมาป่าด้วย
เราจะ ไม่เราจะทำเตาเผา หนึ่งสองอันแล้วก็โต๊ะคราฟอีกหนึ่ง
อ๋อ
มากกูจะทำเตาเผาอันเดียวก็พอ สามต่อสามโคตรยาก
ขอพูดได้ไหมเอาพูดจริงนะ
ว่า
ขอร้องนะ พูดภาษาอีสานได้ปะ
โอ้สบายดีเด้อว่าคำงาม
โอ้ แม่ภาษาอีสานน่ะแม่น่ะ แม่ภาษาอีสานน่ะ
ไปเปิม
ไม่ใช่ อีแม่
แหม่
พ่อน่ะ พ่อล่ะภาษา
อีงง
ภาษา
ไปมง
ภาษาอีสานน่ะ
ไปพง อีพออีพอ
พ่อ อีพอ
อีพอพอ
แล้วพี่สาวล่ะ พี่สาวล่ะ
อีกระเทย
เอ่อ พี่ชายล่ะ
อยากหมา
แล้วเมียน้อยล่ะ
มาคำยาม
เมียน้อยนะ
ใช่
แล้วคือไม่รักเมียแล้วเหรอ
ง่วงกูโดนฆ่า ไปห้าคนตอนนี้
แล้วพี่เมีย
เดิม
นานๆ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนเช้ากูก็จะไปทำต่อ
อุ้ย แกทำไมแกไม่ใส่กล้อง
ก็ใส่
ไม่ได้ใส่เลย
ได้เวลานอนแล้วได้เวลานอนแล้ว
ตอนนี้นะคะก็คือ
10 โมงเช้าโอเคเราขึ้นมาทำ
เรามาขโมยเหล็กนะคะ
ก้อนก็พอนะครับแผ่นที่ไม่ฟินเราขึ้นมา
คือแบบเรามาขโมยเหล็กนะคะ
แม่งน้ำหนักเกินอีกกูหนักเกิน
แม่ เอาหนักเกินเหรอ
โอ้โหเหล็กเยอะปานนี้น้ำหนักไม่เกินเหรอวะ
ต้องเอาเล็กเท่าไหร่
กูขอ ไปหนึ่งทิ้งไป9
19ได้ไหม
โอเคได้อยู่ มันยังหนักกว่า
มันยังหนักต้องลง5 เมตรไหม ต้องลง5 เมตรอ่ะ4 เมตรได้อยู่มั้ง
โอเคประมาณนี้เราจะได้
ได้แล้ว
เดี๋ยวครับ
ก็บอกแล้ว4 เมตรน่าจะได้
เดี๋ยวพอถึงพอกลับบ้านแล้วเราจะ
เติมพลัง
กลับมา เราจะเข้ากัน เรากลับมาถึงบ้านที่
ขออุ๊ย ขอดูบ้านหน่อยสร้างเสร็จหรือยัง
สร้างเสร็จแล้ว
บ้านเรานะคะก็สร้างเสร็จแล้วนะคะในเกมนะคะ
สร้างเสร็จตั้งนานแล้วโว้ย สร้างเสร็จนานแล้วตั้งแต่ EP ที่2อ่ะ
สร้ ตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าเรามาตัดต่อนะคะ มันก็ตัว
โอ้ย หลอกโว้ย หลอกลวงประชาชนน่ะ เหมือนหลอกลวงประชาชนเหมือนกับลุงตู่
ลุงตู่วิบวับวิบวับ
คนละอัน คนละเรื่อง คนละตู่โว้ย
ไอ้ตู่ ไอ้ตู่ ไอ้กบ
ใครคือกบ กบอบอบ กบเลี่ยน
แบบ เราแบบชอบเล่นแบบตลกเนาะ
กบวีบวับวีบวับ
กบปะยุดปะยุดปะยุดนะคะ เราแบบ อุ้ย กระโดดได้ด้วย เราชอบเล่น
มันกระโดดอยู่ได้อยู่แล้วเด้อ
พูดอีสานเป็นเปล่า อ่ะ พูดจริงนะ
สบายดีพี่น้องชาวไทย
พูดอีสานสบายดีดิ สวัสดีดิ พูดอีสานสวัสดีดิ
สบายดี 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 น่าสงสารก็แปลว่าสิโตนเด้อ สิโตน สิโตน
หน้าด้านล่ะ หน้าด้านล่ะ ภาษาอีสานอ่ะ
หำยาน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อีหน้าผาก
ฮะ
อีหน้าผาก
ผากหน้าเหรอ ผาก
ก็คือแนะนำที่เราพูดภาษาอะไรได้
ภาษาอังกฤษ เกาหลี ตุ๊กแก กูพูดจริงนะ กูพูดภาษาตุ๊กแกเนี่ย กูเลี้ยงตุ๊กแกที่บ้านเต็มเลย
อ่ะ ลองพูดหน่อยสิ ลองพูดดูสิ
กับกาบ กาบ กับกาบ
อุ๊ย กับกาบ กับแก่สิ
ไม่ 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 กูลองใช้แล้วมันได้ผล ไอ้กองมันบอกกู ไอ้กองมันบอกกูว่าภาษามันใช้แบบนี้
อ๋อ นี่เปิดคลิปแล้วเหรอ
ไอ้ตัวนี้เลเวล 2 เหมือนตัวเดิม เหมือนตัวที่กูจับตัวแรกเลยอะ
เฮ้ย
ได้เท่าไหร่วะ สี่อัน อยากได้ห้าอัน อยากได้ห้าอัน กูต้องการห้าไม้ อยากได้ห้าไม้ กูอยากได้ห้าคำ อยากไปหำมาไว้กินเอง ขอบใจ ปี๊ดแม่มเลย
เออ แล้วพูดภาษาอะไรได้บ้าง
กับแก่
แล้วก็
อังกฤษ
แล้วก็
แค่นี้
คือพี่ชายหนูนะคะ ก็คือแบบ พูดได้สองภาษานะคะ สองอะไรนะ
สองภาษา
บอกอยากกิน
เมื่อกี้ตุกกูจะ
ไม่
แยกตรงไหนวะ ขอจบเพียงแค่นี้ ลาก่อน